สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก อาจารย์เจี๊ยบสวนหลวง ได้กรุณามอบพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมให้เราศึกษากันครับ สวยงามมากนะครับ เราศึกษาด้วยปืนโอลิมปัสแฟนต้าครับ ท่านผู้สนใจนะครับ เราจะมอบใบตารางธาตุพร้อมซองสะสม เอ หก ให้ครับ ธาตุที่สำคัญแคลเซียม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส ไอ ซิลิคอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธาตุชีวมวล ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการศึกษาแบบวิทยาศาสตร์ท่านต้องนำธาตุ หลังปืนนะครับ มาเปรียบเทียบกันหลายๆธาตุนะครับ จะใช้ธาตุเดียวเนี่ยมาไม่ได้นะครับ เราจะต้องนำหลายๆธาตุมาประกอบกันเนื่องจากพระมีส่วนประกอบของชีวมวล หลายส่วนนะครับ จึงจะต้องนำทุกธาตุนะมาเปรียบเทียบกันในระหว่างพระกับพระนะครับ และมวลสารต่อมวลสารนะครับ ในครั้งนี้ขอขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบสวนหลวงครับที่ได้มอบพระสวยๆให้เราศึกษากัน